ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับทีมงานบ่าวมี พ่อมิตร พ่อรุ่น กับยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง เอา มาพบมาพ้อกัน เสียงบ่าวมีเปลี่ยนไป เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งมื้อแลงว่า เป็นอีหยังบ่าวมีจั่งบ่ได้ลงคลิปมื้อเช้า หรือว่าเป็นอีหยังบ่าวมีจั่งบ่ได้ลงคลิปมื้อแลง มันมีแนวเป็นอยู่พี่น้อง จั่งใดก็ได้ อ่ะ จั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ หลกกล้าผงพี่น้อง หาไสได้นี่ หลกกล้าผงบ่มี โอ้ ทางพี้บ่มีหญ้าเนาะไอ้รุ่น โอ้ย ทางไอ้รุ่นหลกง่าย
งามเด้ มันงามซะดิบัด ทางผมมันงาม
บ่เกี่ยวกับงามบ่งาม เฮาเอาง่าย เอาง่าย จ่อหม่องใดง่ายเฮาเอาเลย
เรียกตัวกีบมันงามสักวันพุ่นละฮะ
บ่ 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 เอา จัดไป สัวสิได้ 100 มัด คือตั้งเป้าไว้ว่าอยากให้แล้วตานี่มื้อนี้ สิแล้วบ่แล้วบ่ฮู้พี่น้อง คันกล้าน้ำบ่าวมีการันตีว่าแล้ว หนีแต่โดนแล้ว มันบ่มีผู้มาซอยมาเถิด แม่ยายกอบ่มาซอยบ่ อ่ะ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมี พากันมาแต่ตี 5 เฮาก็ได้ซ้ำนี่ หลกกล้าผง มันแน่นอนอีหลี บ่าวมีบอกแล้วว่าเฮ็ดนานี่มันเฮ็ดยาก แต่ว่าขายถืก ก็ยังจ่มบ่เซาอยู่เดือน ผู้ใดว่าให้ก็ซ่าง เสียงก็เมิบ ไข่ก็ไข่ เดี๋ยวจะไปคุยกันมื้อแลงพี่น้องผมว่าอีหยังเป็นอีหยังก็ได้ เอา อันนี้ก็ขอบคุณไว้ทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเราพี่น้องผม เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่าวมีลงคลิปบ่ทันได้ มื้อคืนกับมื้อวานนี่เรี่ยวแรงบ่มีเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเว้าฟังว่าอีหยังเป็นอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปสั้นๆ ซ้ำนี่ให้เบิ่งไว้ว่ามื้อวานกับมื้อเช้าบ่าวมีบ่ได้ลงคลิปก็อย่าว่ากันพี่น้องผม พากันมาหลกกล้า เขาเอิ้นกล้าผงบ่แจ้ คนสวยอยู่พุ่นพี่น้อง กล้าผง เฮาว่ากล้าผงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ครับ จังใดก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทวนๆ บ่มีผู้ใดสนใจบ่าวมีเลย เออ